ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງທຸກຄົນ ສະບາຍດີຍາມສວຍໆພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ອັນພາມາບ້ານບ່າວບອຍ ຫຼືວ່າອາເນາະ ບ່າວຝັ່ງລາວນະພີ່ນ້ອງ ມາກິນເຂົ້າປຸ້ນ ກະວ່າມາສວຍກວ່າໝູ່ ຈັກຊິໄດ້ກິນເຂົ້າປຸ້ນຫຼືບໍ່. <laughs> ມາກັບນ້ອງສາວຫຼ້າເຮົາ. ສະບາຍດີນີ້ອີຫວັນ.
ສະບາຍດີ.
ກັບນ້ອງສາວຫຼ້າ ຫາກະມາຮອດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາຮອດກຳລັງປອກ ລົມກະແຮງໆ ຂັບລົດມາກະເຂົ້າຕາເບິດຂີ້ຝຸ່ນກະໄດ້. ສະບາຍດີ สวัสดีค่ะ
ສະບາຍດີ ກຳລັງຕຽມ
ສະບາຍດີ ອາວ
ພີ່ນ້ອງ
ມາສາຍເດ້ນີ້ນະ ມາກິນເຂົ້າປຸ້ນນີ້ນະ.
ໄປກິນໃສແດ່ລະ?
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄປໃສ ຫາກະມາຮອດນີ້ ມາຮອດກະເຂົ້າມາຫາເຈົ້າເປັນຄົນແລກເລີຍ. ຖື
ນັ່ງຖ້າໂລດ.
ກຳລັງເຮັດອີ່ຫຍັງອັນນີ້?
ກຳລັງຕຽມຍຳ
ຕຽມເຄື່ອງ.
ອັນເດັດ
ໂອ້ my god ຊິຍຳ ຍຳ ຍຳ ພີ່ນ້ອງ ເຮັດຍຳ.
ໂອ້ຍ ຢ່າເອົາລົງຫຼາຍໆ ພໍກ່ອນ.
ບໍ່ເອົາລົງ ບໍ່ເອົາລົງ ຕົວດຽວ ເອົາໜ້ອຍດຽວນະ.
ເອົາຍຳ
ຄົນ ຄົນ
ຍຳເຫັດ. ສະບາຍດີຍ່າ.
ຫຼານສາວ
ຫຼານສາວ
ປີໃໝ່ກໍບໍ່ມາໃກ້ ຈະໄປໃສເບິດ?
ປີໃໝ່ບໍ່ໄດ້ມາ ຫ້ອງຄິດວ່າເພິ່ນຊິຈັດຍາມກາງຄືນດອກ ຍັງບໍ່ໄດ້ ອັນນີ້ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ມາເດ້.
ໄປເສຍ
ໜາວບໍ່ໜາວ <laughs> ແລ້ວເພາະວ່າ ເອົ້າ ເພິ່ນຈັດຍາມກາງເວັນໄດ໋ ຈົນຄ່ຳແລ້ວ ວ່າຄ່ຳແລ້ວບໍ່ໄດ້ມາແລ້ວວ່າ ກະຂຸດອັນນັ້ນຄູອັນນັ້ນແນ່ມື້ນັ້ນນະ ຂຸດຄູໄວ້ປູກໝາກພິກຍາມແລງ ເອີ ຂຸດພລິກຍາມແລງວ່າຊັ້ນ ຂຸດຄູໄວ້ປູກໝາກພິກຍາມນາ ຍາມຝົນ. ມາຂໍຂອງຂວັນປີໃໝ່ລະວ່າ ມາມື້ນີ້ກໍໄດ້ ຈັກແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ເປັນກະຫຼ່ຳ ກະຫຼ່ຳແຫຼກັບກະຫຼ່ຳຂາວປະສົມກັນ.
ເອີ້ນກະຫຼ່ຳມ່ວງ.
ກະຫຼ່ຳມ່ວງ ພາສາ <laughs> ມ່ວງກະແຫຼວ່າອັນດຽວກັນບໍ່?
ກະຫຼ່ຳແຫຼ ງງເອົາ.
ມ່ວງກະແຫຼອັນດຽວກັນເນາະ ເນາະ ມ່ວງກະແຫຼອັນດຽວກັນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ວ່າທາງໄທ
ທາງໄທເຂົາເອີ້ນມ່ວງເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ຄືກັນ. ເຮັດນ້ຳຍຳ ຍຳເຫັດບໍ່?
ຍຳສະຫຼັດດອກແຊບ.
ມີໃຜແດ່ມາແຫຼະມື້ນີ້ນະ? ຖ້າພໍ່ມາເດ້ ເພິ່ນລົງວັດບໍ່ ຫຼືເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາແວ່ບໍ່?
ເອີ ມາແລ້ວ.
ອໍ ມາແລ້ວ
ມາແລ້ວ.
ເທນ້ຳອອກແລ້ວ.
ປາດ ສາວຈ້ອຍຄືແຕ່ງໂຕມະໂຫລານແທ້ມື້ນີ້.
ແນ່ນອນສິ ຄຸນແມ່ສູງ. ຫັນໜ້າໄປດູຈ້ອຍ.
ຫັນໜ້າມາເບິ່ງນີ້.
ບໍ່ເຂົ້າກັນຈັກທີໂທລະສັບ.
ຄືບໍ່ໃສ່ວິກແບບຍາວໆ ຜົມຍາວໆ ໃສ່ຍາວໆເນາະ ມັນຈັ່ງເຂົ້າກັນ.
ນາງມັກຫົວໂລ້ນ ຜົມຍາວແດ່ກໍເປັນຕາ.
ຈ້າ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ไปสักก้อนหน้าใส่ก่อนนะ
บ่
เบิ่งสาวจ้อยเฮ็ดอิหยังวะ
ลงไปเจ้าคนนะ ตัดขึ้นคนลง
ลวกเห็ดบ่อันนี้นะ
ลวกเห็ดเห็ดขาวเห็ดยำ
แซ่บๆพี่น้อง
ทางกลางทางเหนือหยิกลง
เลอะ
เบิ่งคุณแม่ออกโรงพี่น้องเอ้ย
คุณแม่ห้านาบาทพี่น้องเอ้ย
ออกโรง
เป็นไงล่ะ
เป็นหยังจะหน้าบาด
แม่กากีท่านลม
อ้าว ว้ายกินลายไปเนาะ
อ้าว
ง่ายแห่
มาเอาได้ปีใหม่ได้
บ่ได้มาบ่ซะบัดนี้นะ
จังหวะ
ว่าสิมาอยู่
คิดหรือว่า
หมู่ส่งบา
เบิ่งคุณเจ๊จ้อยเฮาเฮ็ดอันนั้นก็มาเบิ่งคุณอาเฮาเฮ็ดอันนี้พี่น้องเอ้ย ข้าวต้มตัด น้ำตาลกับมะพร้าวพี่น้องเอ้ย
คือ
มันบอกมันปวดอยู่ พอเห็ดมันบานฟูออก ทางเครื่องนี่หยิกลง เรื่องแต่นั้น
ก็ได้5 นาที สวัสดีโอ้ยมันมืดได้หว่างนี้นะ หาเก้าอี้มานั่งก่อน
ฮะ
มืดอะไร
คะน้านะ
พักอัน
ไม่อยากกินผัดบ่
กระเดียวกัดกวางตุ้ง
อะไร เงินคือเบิร์ดมา กองตุ่งนะเบิร์ดเลยเด้
<laughs> เบิดแล้วเหลือแต่ผักอันนั้น
ปากอ้อนเงินเบิร์ดเฮ้ย เงินมึงเบิร์ด
เก็บเป็นดอกเบิดแล้วผักก็ได้มาเมื่อก่อนยังบ่ได้เป็นดอกปานนี้ ในเรือนน่ะกำลังงาม ผักอันน่ะเอาเมือมื้อนั้นก็เป็นดอก ก่อนกิน เอามาปลูกหั้นนะ
อืมอืม
ผักอัน ผักกาดซ้อม
อืม
โอ้ยลมก็แรง บุญบ้านเจ้าข้อยคิดว่าสิบ่หนาวได้บุญบ้านเจ้านี่นะ
บ่น่าดอก
บ่หนาวดอก
มันก็เย็นอยู่ธรรมดา
บุญบ้านข้อยว้ายหนาว
เมื่อวานนี่ก็ไม่ได้ล่มมันนี่ก็ เอาสำนี เอาสำนีเลยเนาะพอดีเนาะ
ส่ำนี้พอดีเล่นบัว
ล่มลายขามุนมัด
บุญอยู่มื้อบุญบ้านน่ะบาดโคตรหนาวเลยแล้วบุญบ้านนี่ก็มาหนาวอีก2-3มื้อเซาอีก
หนาวก็หนาวโพด
ไปบุญหาโคกต่ออีก
บ่ได้เว้นแล้วหนาเวลาโพดคืน
ตอนแรกคิดว่าเขาสิเปิดอยู่บ่วะ กันมันโควิดเข้าเนาะก็เลยบ่ได้
ข่าวมันก็บ่ได้ข่าวในเฮือนเฮาเอ้ยบ่ได้ข่าวในบ้านเฮา
<laughs> แล้วไปเออ
สอยังแถวเขตถ้ามันสิมีโควิด
อืม
สบายดี
คนหลายอยู่นะโค
ป๊าดคนนี่ เต็มเลยคน เราไปช่วง9 โมงเด้ไป9 โมง10 โมง ไปเลาะชั่วโมงเดียวแล้วก็มา
เต็มเลยครับพ่อปานนั่นบ่
เต็มคนน่ะเต็มบัดนี้
โมงเขาก็ปิด 9 โมง 10 โมงก็ปิดลง
เขาปิดประมาณ12ประมาณ12 โมง แต่นี่มา10 โมง11 โมงฮอด ขับรถช้า บ่ได้ไปทางลัดเด้ไปทางโค้งพู้นทางดำ รถใหญ่เข้าไว้กี่ฝุ่นเต็มหมด คักหลายไปทางที่ก็ดีแต่เก่ามีแต่ไปทางลัดเนาะ ย่างไวๆแหน่กัวคุณอาคะ อืม
บ่เห็นน้องเขาอยู่ในสวนน่ะ เป็นลมมันหนก เมื่อนั้นมือแทนว่า มันเมื่อน้ำเฮา โอ้กระโซ่และเติบแล้ว
เดี๋ยวทักทายอาก่อนพี่น้องเอ้ย
จนบอกนี่นะ
สบายดี
อากับหลานคือบ่คืออันถือกันแท้มื้อนี้แต่เก่าคือบ่ถือกันวะ
ยังบ่ทันอาบน้ำพี่น้อง ก็เลยบ่อยากว่า
กินปีใหม่คือบ่ชวนหลานแหละปีใหม่
ไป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 
ฉันก็บอกเธอแล้วไงว่า31
31คิดว่ายามกลางคืนเพิ่นเคาน์ดาวน์เพิ่นว่าจัดงานเคาน์ดาวน์เพิ่นว่า
ฉันบอกเธอแล้วนะ ว่า 31
ฉัน
ที่จริงนะนกนะมันจะเป็นนก
เจอกัน
เพิ่นว่าจัดงานเคาน์ดาวน์ว่าซั้นบ่ได้ว่างานปีใหม่
ไทย อะไรมา แล้วก็ยายว่างก็บักเคน
ก็เขาดังก็ปีใหม่นี่เลยค่ะ
<laughs> เขาคิดว่ายามกลางคืนเพิ่นจัดนะ
ไปเอา
เพิ่นว่าโอ๊ยบ่ได้จัดยามกลางคืนเด้อ
แล้วไป บอกขอเห็นมัน
วินาทีนี้ก็มาแล้วพี่น้องวินาทีที่รอคอย <laughs> กินข้าวปุ้นพี่น้องเอ๋ย
มางัดมางัด
งัดข้าวปุ้นก่อน อัน
กินไก่ล้วนๆค่ะ
นี้น้ำแจ่วข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเอ๋ยแบบ กับลูกชิ้นอิหยังหมูยอลูกชิ้น ลูกชิ้นหรือหมูยอ
มาซิบบังเฮ้ยฝีมือเบามี
ฝีมือบ่าวมีพี่น้องเอ๋ย สุดยอดเลยแหละฝีมือบ่าวมี
เธอก็กำลังยำ
เปิดอาคาตั้งกล้อง ออกมาเว้ย
ถ้าตั้งกล้องเพ่มาหาบังโลดเพ่มาว่าหนึ่งก็ได้
เฮ็ดได้จักเพ ว่าเบิ่งค่าตั้งกล้อง
เอ้ยบาบอยไม่ใส่เบียร์น่ะ
ใครอยากกินเบียร์น่ะ
นี่ไว้
ว้ายมาสั่งว่า
เอาซามากินบ่ให้เบียร์มากินเท่าแล้วสั่ง
บอกว่าผมมีเบียร์ถ้าอยากกินน่ะสิพาเขาเมื่อบ้าน
อ่ะ
สิไปกินกันบ่อนเดียวคุณ
เมื่อเลยเฮ้ย เดี๋ยว
เออมันละจังเมื่อ
ไป ไปกินอยู่ไส
เดี๋ยวให้แสนห้าเด้อ
เงินเจใส่แดกของเฮา
บ๊ายบายบ่เฮ้ย
จุดรวมอยู่หัน
บ๊ายบายเด้อ
สิบ่ายสิเบยซะ
เที่ยงนี้
อืม
โอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
กินได้ค่ะกินได้ค่ะ เอาค่าตั้งกล้องมานำ
ทั้งเนื้อทั้งโตเบิดอยู่6,000 กีบ
ทั้งเนื้อทั้งตัวภายใน
ของเขาจ่อย
เอาหน้าจอยบ่
นี่นะนี่แม่นี่
บ่อันนี้เป็นกระเป๋าย่อยเพิ่น
แม่เพน แม่เพน เขาไปด่าไปก็ด่านี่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 
เออกินข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเอ้ยกินแบบกินข้าวปุ้นนำกันเด้อ แซ่บๆนำกันเอาตักอีหนูจัดการ
ได้จ้ะ
เอาเบิ่งน้องสลาเฮา ยัดใส่ซะก่อนพี่น้อง <laughs> กินข้าวปุ้นให้เบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ย อื้อหือ นั่นข้าวปุ้นก็เป็นตากินเป็นตากินพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์นี่ก็มีปัญหาพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์นี่ก็จะค้าง หน้าจอมันจะค้างมันกดยังบ่ไปน่าจะบ่รู้ว่ามันเป็นนำหยังเนาะ สายเหยื่ออีหนูสายเหยื่อ โอ้ยเบิ่งกว่าน้องสาวหล้าเฮานี่เป็นกุลสตรีมากเลยนะ
ใส่ตามมันยาก
ไปตามมารยาทพี่น้อง กินเฮือนหมู่ต้องมีมารยาท <laughs> กินเฮือนเจ้าของก็อย่ามัน อย่าใจ กินเฮือนหมู่ก็ต้องมีมารยาทนิดนึงแบบ โอ้ยไผเบิ่งก็โอ้ยอ่อนช้อยบ่ พอหลังจากนั้น ยัดใส่ยัดใส่ มากินข้าวปุ้นนำน้องสลาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันเด้อ
กินข้าวปุ้นเด้อที่มือบ่
กินข้าวปุ้นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ได้ไง
กินข้าวปุ้นยา เอาแบบหรูหราดูนางเอาแบบหรูหราดู
กินไปทุกคน
แบบหรูหราหมาเห่ายังไง
แบบนั้นเสียมันยาก
เสียมันหยาดหมวกกระโปดเสียมันหยาดหลาย <laughs> มันหนาวแฮงพี่น้องเอ้ยเบิ่งมึงมันหนาวแฮงเอ้า โอ้ย ยัดใส่เถิด เบิ่งนี่ จิ้มอย่าหันมาสิได้กินจักเทื่อไอ้หนู
มันบ่ละเอียดเนาะ
นางอ่อนช้อยมากเลย อ่อนช้อยมากเลย
ใส่บาตรบ่อ่อนช่อยก็ต้องเบิ่ง
อยู่เฮือนมันบ่ได้เป็นแนวนี้เด้พี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนมันบ่ได้อ่อนช้อยแบบนี้เด้พี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนคือมันย้านบ่ได้กินเด้อยู่เฮือน
โอ้หาว่า
<laughs> ขายขี้หน้าน้องสาวก่อน อันนี้น้องสาวหล้า น้องสาวหล้าหมู่พี่น้องเอ้ย อายุ 13 ปี มีผัวแล้ว
โน่ ถ้าจะพูดให้ถึงดีๆก็พูด
<coughs> ดีสุดแล้วสำหรับคำนี้นะ
บ่ดีบ่ดี
โสดว่างทักจีบได้
จีบบ่ได้ คนกลุ่มหัว
เอาอาก็ยังเฮ็ดน้ำจิ้มอันเฮ็ดยำอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดยำเพิ่นสิยำเห็ดเนาะ กินทุกอย่างเลยมาในนี่กินเบิดทุกอย่างพี่น้อง กินแล้วก็หนีตัวเฮาก็ได้ กินแล้วก็บ่ได้อยู่ได้ โดนๆมาเพิ่นน่ะกินแล้วแล้วก็หนีพี่น้องเอ้ย มาน่ะบ่ได้มาหยังดอกมากิน <laughs> โดนๆมาเยี่ยมยามเพิ่นเทื่อนึงพี่น้อง บ่ค่อยว่างเนาะ เอายัดใส่อีหนู ยัดใส่ ยัดใส่หลายๆโลด คำบักใหญ่บักใหญ่ โอ้ย กินแบบกุลสตรีหลายแบบผู้ชาย ผู้ชายแบบผู้ชายแมนๆดูกินแบบใด ยกสูงๆ <laughs> กินข้าวปุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย กินแล้วแล้วก็
ยังบ่ได้ถือขาตั้งกล้องมานำ
บ่ได้ถือขาตั้งกล้องมานำก็เลยยืนถ่ายแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งเขากินแล้วจั่งกินนำหลังเขา
ทำเดินสั้นแล้ว
เบิ่งน้องสละนะมันเป็นกุลสตรีมากเลย แต่ก่อนมันบ่ได้เป็นกุลสตรีมากแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องใช้คำว่ากุลสตรีนั่งตะหมอบตอบขา
อยาก
<laughs> กำลังว่าตะหมอบตอบขาเพราะว่าตีผงะ
ตั้งหรือว่าหัว
เอากินกินกิน เออแซ่บๆคำบักใหญ่อย่างสั้นเลยอีหนูถือเป็นเฮ็ดให้กันน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย มุดนะมุดจอมากินนำกันเด้อมากินนำกันกับน้องสละเด้อพี่น้อง อื้อหือ อ่อนช้อยมากเลย กุลสตรีไทยเต็มยศ <laughs> เสียอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย มันบ่ใส่ชุดกุลสตรีมา
บ่ได้ใส่ชุดไทยมาเด้
<laughs> บ่ได้ใส่ชุดไทยมา อื้อหือ พาดเป็นตาแซ่บนำเด้ อื้อหือ อื่นน้ำลายก่อนพี่น้อง <laughs>
มีน้ำลายเราไปก่อน
กลืนน้ำลายรอไปก่อน แล้วค่อยฮอดที่เฮาจึงใส่พี่น้องเอ้ย กิน รับประทาน ลมก็แฮงพี่น้องเอ้ย อาจจะเข้ากล้องแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ว่ากันดอกเนาะ อยากเปลี่ยนใหม่อยู่ อ้าว มันบ่มีผู้เปลี่ยนให้อยู่เดี๋ยวนี้นะ
มันบ่มีนะ
หาผู้เปลี่ยนให้อยู่ อื้อหือ มีฮอดขาไก่พู้นเด้อพี่น้องเอ้ย
ตีน
ตีนไก่ ไก่อิหยังเทียบเบิ่งดูอีหนู
เห็นตีนไก่แล้วอ้วกขึ้นอยากตำตีน
อยากตำตีนพี่น้องเอ้ย
ตีนไก่มันตำตีนอันนั้นแหละ
โอ้ย เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย ปาด อันนี้เบิดจานหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย เบิดแล้วจานหนึ่งหั่น น้องสลานี่มันกุลสตรียังบ่ได้เบิดจักจานอยู่
แกะ เออ
เดี๋ยวเช้า
กินสวยกินงามอยู่วะ
กินสวยกินงาม
เดี๋ยวมาซ่อมกันนะจ้า ซ่อมมึง
กินสวยกินงามอหลี
ทำนี่ไว้
โอ้โห แซ่บอหลีพูน
ว่าป้าว่าก็ได้เรื่องก็สิ
ปาด เบิดแล้ว เบิดแล้วจานหนึ่งพี่น้อง
มึงบ้านเฮาอยู่บ่
จานที่สอง
ใส่ซ่องบ่
อันแบ่งทองไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเราสิกินข้าวปุ้นเป็นหมู่นางก่อนพี่น้องเอ้ย นางบ่มีหมู่กินแล้ว กินคนเดียว นางก็เลยเหงา ผู้นั่งเจ้าโกโซอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าให้นางหลายเนาะ จักนางเบิ่งหยังอยู่เนาะ เดี๋ยวไปกินเป็นหมู่นางก่อนพี่น้องเอ้ย